สนับสนุนโดย เค เอฟ ซี กระดาษทิชชู่สกอต
เลไม่รับสายอะทำไงดีอะ
ลองโทรกลับไปใหม่ดิ ฉันว่านายนั้นนี่น่าสงสัยนะ ต้องให้เลถามจากเจเล้งให้รู้เรื่องเลยนะ นั่นไงโทรกลับมาแล้ว
ไม่ใช่ของฉัน
เอ้าแล้วของใครอ่ะของฉันเหรอ ไม่ไม่ใช่อ่ะ
วางไปแล้วอ่ะ
เฮ้ย นี่ไงโทรศัพท์เจเล้งใช่ป่ะ
ไม่รู้ว่าลองดูดิ
พี่อนันต์
พี่อนันต์ เอกสารกู้ยืมเงินจำนวนห้าแสนบาท โอ้เจ้าของเงินนางอุไรพรแซ่เหลง ผู้กู้เงิน นายอนันต์วราชิตนุกุล เล้งที่รัก ชอบ ไอโฟน ที่พี่ซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดหรือเปล่าจ๊ะ
เล้งที่รัก
เล้งที่รัก
เฮ้ยอีเจ๊อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
ทำไมมันหนาหนาวะ เฮ้ย
เฮ้ย
แจ็คพอตแตก
อะไรอ่ะ
ยันไง
โอ้ย
ยันน่ะ
อ่ะ
ยันเนี่ยนะเป็นวิธีอย่างหนึ่งนะทำคุณไสยอ่ะ คือการที่ให้ของกับคนที่เราต้องการ เมื่อเป้าหมายที่เป็นเจ้าของสิ่งนั้นแล้วนะ คุณไสยที่ติดมากับของเนี่ย จะเริ่มทำงาน
เฮ้ย หมายความว่า
ไอ้พี่อันนั้นนั่นแหละ เป็นคนทำคุณไสยใส่เจ๊เล้งอ่ะ ผ่านไอโฟนเครื่องนี้อ่ะ
โห อินเทนว่ะ เก๋ เป๊ะ ฮัลโหล ฮัลโหลเล ฉันกับคิมอะหาต้นตอคุณใส่ที่เล่นงานเจเลงได้แล้ว ขอบใจ ฮัลโหล ฮัลโหลเล ฮัลโหล เล ไม่รู้วางไปแล้วอะ
โอ้โหโอ้โห นี่มันอะไรกันเนี่ยทำไมมันปวดเมื่อยไปทั้งตัวยังจะไปชกมวยกับใครมาน่ะ อ้าวเล แล้วไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นนะฮะ โอ้ย
เอ้า หนูก็พาเจมาซ้อมมวยนอกสถานที่ไง
เองเขาเพิ่งออกเวรนะเดี๋ยวเขากำลังจะไปหานะเขาคิดถึงแล้วเราไปกินข้าวกันอยากเจอหน้าจะแย่แล้ว
เฮ้ยอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น อ๋อ อืม อ้าว แสดงว่าหมอคนนั้นก็คนดิ
เฮ้ย อ่ะ อ่ะสองสาวนี่เป็นอะไรกันจ๊ะ
เจ๊ไม่ต้องงงหรอกเจ๊สองสาวเขาอะ มีสัมผัสพิเศษ เห็นผีเป็นว่าเล่น
เฮ้ยพะพะ ผีเหรอ
ผีนั่นแหละ
อุ้ยไอสัมผัสแบบนี้เจ๊ไม่เอาดีกว่าเจ๊ขอมีหูทิพตาทิพจะได้เอาไว้เล่นหวยรวยคนเดียว
เจ๊วกเข้าเรื่องนี้ตลอดเว
โอ้ยก็คิดดูสิมันนอนโรงพยาบาลคืนนึงเนี่ยเจ๊เสียเงินไปเท่าไหร่
โอ้เจ๊จะอย่างงกเลยนะ เจ๊ปลอดภัยก็ดีแล้ว
อืมนั่นดิ ว่าแต่นายอนันต์ที่เป็นใครเหรอครับ
ผัวเก่าเจ๊เองนั่นแหละ แต่ว่าเลิกกันไปหลายปีแล้วไม่ต้องหึงนะ
เอ้ย เจ๊
เออเจ๊แล้วทำไมเขาต้องทำคุณใส่ใส่เจ๊ด้วยอ่ะเจ๊ทะเลาะอะไรเขาหรอ
เฮ้ย ไม่หรอกแต่ไปทวงเงินกู้มันน่ะ หน่อย นึกว่าไอ้ที่ซื้อ ไอโฟน มาให้น่ะเป็นเพราะพิศวาสดันส่งผีมาฆ่ากันได้ แม่ไอ้ผัวเฮงซวยโอ้ย พูดแล้วมันหงุดหงิดเจ๊ขอกลับไปจัดการกับมันดีกว่า หน่อย เล่นกับใครไม่เล่นมันเล่นกับอีเล้งนี่จะตามไปแพ่นกับบานมันให้แยกเลยใครดูนะ
โอ้ยเจ๊ระวังโดนคุณใส่นะ
เออส่งมาเลยเดี๋ยวจะได้เล่นมันทั้งผัวทั้งผีนั่นแหละ
ชอบตรงนี้แหละ อะไรอะไรอ่ะ
โทรโทรศัพท์
เยอะตลอด
โหลครับแม่ ครับ ผมจะรีบไปอย่างนี้ครับ
อะไรคิม
น้องฉันนะดิถูกรถชนอยู่โรงพยาบาลหนึ่งตอนเนี้ย
อ้าวเฮ้ยแต่นายลูกคนเดียวไม่ใช่เหรอ
โอ้ยลูกพี่ลูกน้องไปก่อนนะ ว่าไงครับพ่อ
น้องมินเขาฆ่าตัวตาย
จริงเหรอครับ
มีคนเห็นน้องมินเดินข้ามถนนท่าทางเหม่อลอยแล้วก็หยุดให้รถชน
แล้วทำไมน้องมินต้องฆ่าตัวตายด้วยอะครับ เฮ้ย
เป็นอะไรคิม
อ๋อไม่มีอะไรครับพ่อคงเป็นผมตาฝาดนะฮะ คุยเรื่องน้องมินต่อดีกว่าครับ
อามานิตบอกว่า น้องมินฆ่าตัวตายตามนักร้องเกาหลีที่รถคว่ำตายไปอ่ะ
ร้องเกาหลีอะฮะ
เฮ้ย ฉันว่า เราเล่นผีถ้วยแก้วกันปะ
ตรงนี้แหละ ที่มินถูกรถชนน่ะ
ชอบ The Wonderful Boy เหมือนกันเหรอ
ไปไหน ระวัง
เป็นผีก็ต้องอยู่ส่วนผีแต่ยุ่งวุ่นวายกับคุณมากไม่ได้หรอก
ผีก็ควรอยู่ส่วนผี แถมยังมีผีที่ฆ่าตัวตายอีก
ทุกปัญหามีทางแก้ไขเสมอ
ฉันจะไปหาแทซิกกับมิกกี้เอง เธอจะไปกับฉันหรือเปล่า
ทำได้เลยอ่ะปุ้ม
พ่อคะ แม่คะ
นิน
วันนี้หนูอยากกลับมาขอโทษแม่กับพ่อค่ะ
ฉันก็ยังหวังใจรอคอย